พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ เจอกันแต่หัววันหน่อย ได้ขออนุญาต เวลาของอาจารย์หมอเขียวว่าต้องขออนุญาตใช้เวลาหมอเขียวก่อน ในช่วงแรก เพื่อจะได้ ทำความเข้าใจกับพี่น้องให้เป็น ความเข้าใจเดียวกัน ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะเข้าใจว่าพี่น้องถามกันมาเยอะว่าสถานการณ์สรุปแล้วมันเป็นยังไงแบบไหนกันแน่ วันนี้ถือว่า กิจกรรมที่เราไปพรรคประชาธิปัตย์ ก็ถือว่าเป็นประเด็นข่าวในกรอบเล็กๆแต่เป็นประเด็นใหญ่ เป็นข่าวเล็กแต่เป็นประเด็นใหญ่ แต่ที่ใหญ่กว่านั้น นะครับ ไม่เกินความคาดหมายแต่ ไปไกลกว่าความคาดหมายต้องใช้คำนี้นะ ไปไกลกว่าความคาดหมายที่หลายคนวิเคราะห์กัน ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีมติวันนี้ ถือว่าเป็นมติประวัติศาสตร์แห่งวงการกระบวนการยุติธรรมไทย ไม่เคยเกิดขึ้น ไม่เคยมีกรณีที่ศาลจะมีคำสั่งในลักษณะเช่นนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาลฎีกา ปรากฏการณ์ทางสังคมพี่น้องครับข้อเท็จจริงทางสังคมที่เราพูดมาตลอดสองปีที่ผ่านมาคือว่าทักษิณชินวัตรป่วยทิพย์ไม่ได้อยู่ในเรือนจำเลยมีขบวนการในการช่วยเหลือกันมีขบวนการในการที่จะทุจริตกระบวนการยุติธรรมโดยใช้ระเบียบหรือข้อบังคับใช้ช่องว่าง หรือใช้ดุลพินิจ ที่ผิดพลาดหรือทุจริตดุลพินิจ เพื่อช่วยให้ทักษิณชินวัตรไม่ต้องอยู่ในเรือนจำแม้แต่วันเดียว นี่เป็นการทุจริตดุลพินิจครั้งใหญ่เพื่อทำลายกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ผมว่าคนทั้งสังคมอ่ะ ไม่ใช่แค่พวกเราที่อยู่บริเวณสะพานชมัยมรุเชษฐ์ เท่านั้น คนทั้งประเทศเขาเห็นพ้องต้องกันว่าทักษิณชินวัตรไม่ได้ป่วยวิกฤตจริง ไม่ได้ถึงขนาดต้องอยู่โรงพยาบาลตำรวจหนึ่งร้อยแปดสิบวันไม่ถึงขนาดต้องได้รับการพักโทษเป็นกรณีพิเศษเพราะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ดังนั้นขบวนการในการพูดความจริง จึงเกิดขึ้นมาตลอดสองปีที่ผ่านมา เราเป็นส่วนหนึ่งในการพูดความจริงให้ปรากฏขึ้นทางสังคม เราเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันความจริงที่เป็นสัจธรรม ให้เกิดขึ้นในสังคม คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์และคณะที่ประกอบด้วยทนายนิติธรล้ำเหลือหรือว่าทนายนกเขา พยายามชี้ให้ศาลได้เห็นข้อเท็จจริงที่ มีขบวนการโกหกคำพิพากษา มีขบวนการ หลบเลี่ยงคำพิพากษาไม่ให้มีผลการบังคับใช้อย่างถึงที่สุด วันนี้ศาลทำให้สังคมไทยได้ตระหนักว่ากระบวนการยุติธรรมไทยต้องมีความ ยุติธรรมและมีคุณธรรมประกอบคำพิพากษาไปด้วย หลายท่านตกใจบอกว่า แมสเสจข่าว เรื่องแรกที่ได้รับบอกว่าศาลยกคำร้อง ไม่ยกไม่ เอาคำร้องของคุณชาญชัยมาประกอบ การพิจารณาให้ยกออกไป หลายท่านก็ตกใจ พี่น้องครับ กรณีของทักษิณชินวัตร คนที่เป็นโจทยื่นฟ้อง คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องทางคดีศาลใช้คำนี้มีส่วนเกี่ยวข้องทางคดี คือโจทก์ผู้ยื่นฟ้องทักษิณชินวัตร โจทก์คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ บอกว่าทักษิณได้กระทำการทุจริตหลาย กรณี เมื่อศาลนำมาพิจารณา พิพากษาลงโทษแปดปี มีคดีบางคดีที่หมดอายุความไปแล้ว มีบางคดีที่ถูกจำหน่ายออกไปแล้วจึงกำหนดโทษ ให้ทักษิณชินวัตรติดคุกเด็ดขาด เนื่องจากเป็นศาลฎีกาไม่มีศาลอื่นอีกแล้ว จำคุกเด็ดขาดแปดปี ทักษิณชินวัตรยื่นขออภัยโทษ อภัยโทษคือขอหมดนะ แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบอกว่า ให้ติดคุกให้จำคุกเด็ดขาดหนึ่งปี ดังนั้นมันเด็ดขาดทั้งคำพิพากษาเด็ดขาดทั้งพระบรมราชโองการ เมื่อความจริงปรากฏว่าทักษิณชินวัตรไม่ได้อยู่ในเรือนจำเลย มีผู้ไปร้องปปช มีผู้ไปร้องแพทยสภามีผู้ไปร้องยัง โรงพยาบาลตำรวจให้ไต่สวนเรื่องนี้ มันกลายเป็นองคาพยพของประเทศซึ่งนำโดยกระบวนการยุติธรรมในสั่นคลอน เกิดความไม่เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมประเทศไทย เกิดความไม่ไว้วางใจต่อกระบวนการยุติธรรมไอ้ความไม่ไว้วางใจนี้นำโดยทักษิณชินวัตรเป็นคนกระทำแล้วร่วมกับ คณะชุดหนึ่ง ซึ่งปปชได้ไต่สวนมาสิบสองคนว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกันในการ ใช้ดุลพินิจที่ผิดพลาด ไม่อยากใช้คำว่าดุลพินิจที่ผิดพลาดใช้ดุลพินิจไปในทางที่เอื้อประโยชน์ให้กับผู้ต้องขังคนใดคนหนึ่ง ความจึงปรากฏแก่ศาลข้อเท็จจริงนี้จึงปรากฏแก่ศาล ศาลบอกว่าคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ผู้ร้องไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี เพราะผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีคือปปช เมื่อไม่ใช่ผู้เกี่ยวข้องทางคดีจึงไม่มีสิทธิ์เข้ามาร้องต่อศาลจึงยกคำร้องออกไป แต่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏทางศาล กับข้อเท็จจริงที่ปรากฏทางสังคมศาลเห็นแล้วว่าข้อเท็จจริงนี้ มันต้องมีการพิสูจน์ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ว่ามีการละเมิดอำนาจศาลหรือไม่ว่าติดคุกตามศาลสั่งหรือไม่ ศาลจึงหยิบบอกเอามาบอกว่า ถึงแม้คุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์จะไม่มีสิทธิ์เป็นผู้ร้องแต่เรื่องนี้ศาลจะรับเป็นผู้ไต่สวนเอง เจตนาของผู้ร้องคือคุณชาญชัยก็ต้องการให้ศาลเป็นผู้ไต่สวนใช่ไม่ใช่ คุณชาญชัยร้องเพื่อให้ศาลไต่สวน แต่เนื่องจากขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมาย เงื่อนไขทางกฎหมายผู้ร้องไม่มีสิทธิ์ ศาลก็เลยตีตกไปตามกระบวนการทางกฎหมายแต่ศาลบอกว่า อย่ากระนั้นเลยขออนุญาตศาลไต่สวนเองเลยดีกว่า ดังนั้นเจตนามันก็บรรลุเป้าหมายใช่ไม่ใช่ ผมถึงบอกว่าไม่เคยเกิดกรณีเช่นนี้มาก่อนเนี่ย ไม่เคยเกิดกรณีที่ศาลฎีกาจะมาไต่สวนข้อเท็จจริงเองหลังจากที่สั่งบังคับคดีไปแล้วออกหมายขังไปแล้ว เรื่องกลายเป็นว่าศาลต้องนำกลับมาพิจารณาใหม่ว่าหลังจากที่ศาลพิพากษาและออกหมายขังทักษิณไป มีกระบวนการโกหกคำพิพากษาหรือไม่ ศาลจึงมีคำสั่งว่าขอไต่สวนเรื่องนี้ด้วยตัวของศาลเองตั้งองค์คณะมาห้าคน สามในห้าองค์คณะที่ต้องมาพิจารณาไต่สวนเรื่องนี้เป็นสามในห้าที่เคยตัดสินว่าทักษิณต้องติดคุกแปดปี ผมถึงบอกว่า มันยิ่งกว่าอภินิหารทางกฎหมาย จะเรียกว่าเป็นตุลาการพิวัตรก็ได้ จะเรียกว่านี่คือการคืนความยุติธรรมก็ได้ใช่ไม่ใช่ วันนี้ถ้าเป็นทักษิณชินวัตรนอนไม่หลับครับพี่น้องครับ วันนี้ทักษิณชินวัตรต้องนอนเอาเท้าก่ายหน้าผาก เพราะอะไร เพราะศาลออกคำสั่งว่าจะไต่สวนด้วยองค์คณะของตัวเอง ความหมายก็คือศาลรับเป็นเจ้าภาพในการพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามคำสั่งศาลเอง ศาลก็บอกว่า ขอให้ปปช ขอให้นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ ขอให้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ขอให้ผู้ ต้องขังอดีตผู้ต้องขังทักษิณได้ยื่นข้อเท็จจริงมายังศาล ภายใน สิบสาม มิถุนา ความหมายคือว่าการไต่สวนนี้จะไม่ได้แล้วเสร็จภายใน สิบสาม มิถุนา สิบสาม มิถุนาจะเป็นเริ่มขบวนการในการไต่สวนข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงที่ประกอบไปด้วยข้อเท็จจริงจากปปช ไอ้ที่เราไปร้องปปชให้ไต่สวนกระบวนการว่ามีขบวนการทุจริตคอร์รัปชัน ขบวนการที่ไม่พาทักษิณไปติดคุกเนี่ยมีคนร่วมหรือไม่หรือขัดต่อกฎหมายหรือไม่มีการทุจริตกระบวนการพิจารณาหรือไม่ที่เราไปร้องปปชนั้น พี่น้องครับ ท้ายที่สุดไอ้ที่ปปชไต่สวนมาทั้งหมด เรื่องนี้ ก็จะถูกถามโดยศาลฎีกาเอง ศาลก็จะถามปปชว่าที่คุณไต่สวนมากันทั้งหมดที่คุณสืบพยานคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทสืบพยานคนโน้นคนนี้มาข้อเท็จจริงเป็นอะไรบ้าง พี่น้องครับ ศาลฎีกาท่านไม่ได้พิจารณาแค่ พยานบุคคล ท่านพิจารณาเอกสารด้วย ท่านก็บอกว่าให้นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจให้ส่งเอกสารทางการแพทย์มายัง ศาลฎีกาด้วยไอเอกสารที่บอกว่าจะไม่ส่งให้แพทยสภา เอกสารหรือ ข้อสอบหรือการสอบปากคำแพทย์ที่ส่งให้แพทยสภาที่มีการปิดกันอยู่แต่เมื่อศาลสั่งว่ากรุณาเอาเอกสารมาให้ศาลเนี่ย นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจหรือแพทย์อื่นๆที่เกี่ยวข้องปฏิเสธไม่ได้เด็ดขาดพี่น้องครับ ข้อเท็จจริงทางการแพทย์ที่เป็นเอกสารก็ต้องถูกนำพิจารณาในกระบวนการศาลฎีกาเช่นเดียวกัน ดังนั้นไอ้ที่เราไปบอกให้แพทยสภาเร่งเร่งเร่ง วันนี้ศาลฎีกาทำงานแทนพวกเราแล้ว ขบวนการปปชที่สืบกันมา สุดท้ายปปชต้องเอามาอธิบายที่ศาลฎีกา ขบวนการที่แพทยสภาจะช่วยหรือไม่ช่วยกัน แพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจจะช่วยหรือไม่ช่วยกันสุดท้ายเอกสารเหล่านั้นก็ต้องถูกนำมาพิจารณาของศาลฎีกาเช่นเดียวกัน อธิบดีกรมราชทัณฑ์ เอกสารที่ท่านเก็บไว้ เอกสารที่บอกว่าทักษิณป่วยหนัก เอกสารในการส่งตัวเอกสารที่ควบคุมทักษิณชินวัตรหนึ่งร้อยแปดสิบวันที่โรงพยาบาลตำรวจ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด เมื่อศาลเขาเรียกมาไต่สวนมาสืบข้อเท็จจริง สิ่งเหล่านี้ก็จะมาประกอบในสำนวนการไต่สวนของศาลฎีกา ผมจะบอกว่าวันนี้เกิดอภินิหารทางกระบวนการยุติธรรม มันเป็นแรงสั่นสะเทือนยิ่งกว่าแผ่นดินไหวนะ เพราะอย่างที่เรียนพี่น้องไปว่า นี่คือจุดเริ่มต้นในการที่จะสืบข้อเท็จจริงว่าทักษิณได้โกหกกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ เป็นจุดเริ่มต้นที่มาจากข้อเรียกร้องของพี่น้องประชาชน อย่าลืมนะครับ เรื่องนี้ถ้าเราปล่อยนิ่งไป ถ้าเราไม่ขยับไม่ทำอะไร ความจริงมันก็สูญหายไปกับสังคมกับกาลเวลา แต่พอเราขยับไม่หยุด เดินกันไม่หยุด ความจริงมันกลายเป็นสัจธรรมทางสังคม เรื่องมันก็เลยเดินต่อไปเรื่อยๆไม่มีใครโกหกความจริงได้ ดังนั้นหลายคนที่ร่วมกันทำมานะครับต่างคนต่างทำหน้าที่ วันนี้เป็นวันที่นับถอยหลัง สู่นำทักษิณกลับสู่เรือนจำแน่นอน แต่ผมต้องชี้แจงพี่น้องแบบนี้ ก็ด้วยความหวาดหวั่นอยู่เหมือนกัน เพราะข้อเท็จจริงในบัลลังก์กับข้อเท็จจริงนอกบัลลังก์บางอย่างมันอาจจะไม่ตรงกัน ข้อเท็จจริงในบัลลังก์อาจจะใช้เงื่อนไขของระเบียบอาจจะใช้เงื่อนไขของเอกสารพยานต่างๆ ตามการสืบคดีทั่วไปว่ามีข้อบังคับมีกฎหมายรองรับหรือไม่ แต่อย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปครับ ข้อเท็จจริงนอกบัลลังก์คือเป็นการทุจริตดุลพินิจ ทุจริตดุลพินิจหมายถึงว่าถ้าตรวจสอบโดยทั่วไปก็จะถามว่าแพทย์ได้เข้าไปทำการรักษาตรวจหรือไม่ไปวัดอุณหภูมิหรือไม่ไปตรวจชีพจรหรือไม่ แพทย์อาจจะบอกว่าตามขั้นตอนไปตรวจจริง แต่ทุจริตดุลพินิจก็คือว่าจากที่บอกว่าต้องป่วยธรรมดากลายเป็นใช้ดุลพินิจป่วยวิกฤตเนี่ย ไอ้แบบนี้เนี่ยเป็นการทุจริตดุลพินิจไม่มีในเอกสารไง แต่เชื่อครับ ถ้ามีการตรวจจริง ตัวบ่งชี้ทางเอกสารเวชระเบียนเนี่ยยังไงมันก็บันทึกไว้ เพียงแต่ว่าดุลพินิจอาจจะเป็นในไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามเขาจึงไม่ให้เวชระเบียนไง แต่องค์ประกอบทั้งสองอย่าง ทั้งข้อเท็จจริงในบัลลังก์กับข้อเท็จจริงนอกบัลลังก์วันนี้ผมเชื่อว่าศาล ท่านได้เห็นว่าข้อเท็จจริงนอกบัลลังก์นั้นมีข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่เป็นจำนวนมากทางสังคม ข้อเท็จจริงนอกบัลลังก์ที่ พิสูจน์กันยาก แต่มันปรากฏแล้วว่าทักษิณไม่ได้ป่วยวิกฤตตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบวันจริง ไอ้ข้อเท็จจริงแบบนี้ผมคิดว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ศาลต้องนำกลับเข้าสู่บัลลังก์ให้ได้ ต้องนำกลับไปพิจารณาให้ได้ พี่น้องครับไม่ใช่แค่ทักษิณชินวัตรที่สั่นสะเทือนในรอบนี้ จะหนีหรือไม่หนีจะติดคุกหรือไม่ติดคุกเป็นอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมเนี่ยกำลังบอกว่าวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ที่ ศาลฎีกาได้กลับมาไต่สวนในกรณีที่ศาลฎีกาเคยพิพากษาไปด้วยตัวของตัวเอง เราปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมถูกย่ำยีมาสองปี เราปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมถูกตั้งคำถามโดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งถูกย่ำยีโดยคนใดคนหนึ่งมาสองปี วันนี้มันต้องกลับมาสู่ว่า กระบวนการยุติธรรมจะยืนหยัดเพื่อรักษาเกียรติของตัวเองหรือไม่ หน้าที่ของพี่น้องประชาชนคือพูดความจริงจนว่ากระบวนการยุติธรรมมันจะเดินหน้า ดังนั้นพี่น้องครับ แรงสั่นสะเทือนที่ทักษิณโดนครั้งนี้ มันจะสะท้อนไปยังพรรคร่วมรัฐบาลด้วย กระบวนการไต่สวนจะเริ่มภายในสามสิบวันหลังจากนี้อาจจะใช้เวลาในการไต่สวนหลายรอบ อาจต้องเรียกพยานเอกสารพยานบุคคลมาประกอบการไต่สวน ผมก็เชื่อว่าและหวังว่าศาลท่านจะรักษาเกียรติภูมิคำพิพากษาของท่านเอง เพราะข้อเท็จจริงนอกบัลลังก์มันชัดเจนมากว่าทักษิณไม่ได้ป่วยอะไรเลย แล้วครั้งนี้มันสะเทือนครับ สะเทือนไปยัง นโยบายเร่งด่วนของรัฐด้วยนะ สามมิถุนาสิบสามมิถุนาจะเริ่มกระบวนการขั้นแรก เริ่มต้นสิบสามมิถุนาเอกสารต่างๆที่ศาลให้หน่วยงานต่างๆส่งมาเนี่ยต้องเร่งส่งภายในสิบสามมิถุนา แล้วก็จะเกิดกระบวนการไต่สวนกันต่อไปอีกไม่รู้จะไต่สวนกันกี่รอบ แต่ผมเชื่อว่า หลังจากนี้ไปอำนาจรัฐบาลที่นำโดยแพทองธารชินวัตรจะไม่เหมือนเดิม ผมก็ฝากไปยังพรรคร่วมรัฐบาลใช้โอกาสนี้ให้เหมาะ ไม่ใช่ว่าจะไปชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากแพทองธารนะ ใช้โอกาสนี้ในการแสดงตัวเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเรื่องคาสิโนไปเลย ก็ลองดูว่าทักษิณสั่นสะเทือนขนาดนี้สั่นคลอนขนาดนี้อำนาจในการต่อรอง ทางการเมืองก็จะน้อยลงใช่ไม่ใช่ เมื่ออำนาจต่อรองทางการเมืองน้อยลง พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยการแสดงจุดยืนทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคาสิโนมันเป็นเรื่องง่ายมากที่ท่านจะยึดผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลักไม่ได้ยึดผลประโยชน์ของทักษิณเป็นหลักเพราะตัวทักษิณเองก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวรอดหรือเปล่า ดังนั้นวันนี้ผมนึงเรียกร้องไปยังพรรคร่วมรัฐบาลเป็นโอกาสดีที่จะแสดงตัวในการว่าจะยืนหยัดบนผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนด้วยการไม่เอาคาสิโนหรือไม่ ยังมีเวลาพิจารณากว่าจะถึงสามกรกฎาคม สภาจะเปิดกว่าจะถึงสามกรกฎาคมความชัดเจนของศาลฎีกามาก่อนการประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเสียอีก พี่น้องครับ ถึงวาระที่ต้องนับถอยหลังอายุของ รัฐบาลแพทองธารชินวัตร ที่ไทยกรบอกว่าเป็นรัฐบาลบ่มแก๊ส ที่มาก่อนการสุกก่อนเวลา ผมบอกว่าเป็นรัฐบาลที่คลอดก่อนกำหนด ก็ถึงเวลาที่ต้องนับถอยหลังความอ่อนแอของรัฐบาลคลอดก่อนกำหนดกันแล้วครับ ดังนั้นวันนี้จึงเป็นเรื่องที่ อย่างที่ผมบอกไม่เป็นไปตามคาดแต่มันเกินคาดกว่าที่เราคิดไว้ มันเกินคาดกว่าสิ่งที่เราคาดหวังไว้และหวังว่าศาลจะผดุง กระบวนการยุติธรรมของศาลเองส่วนพวกเรา ก็ใส่รองเท้าผ้าใบเดินหน้ากันต่อไปครับพี่น้อง ศาลท่านก็ว่าของศาลในความจริงบัลลังก์ความจริงในบัลลังก์ก็ว่ากันไปความจริงนอกบัลลังก์เราก็ไม่หยุดเดิน เพราะความจริงนอกบัลลังก์ต้องใส่รองเท้าผ้าใบเดินไปเรื่อยๆไม่ใช่แค่ทักษิณชินวัตรเท่านั้นยังมีหลายเรื่องใช่ไหมครับ อย่างพรุ่งนี้เราก็ต้องไปที่ การประชุมประชุม G จี บี ที นะ จี บี ซี จี บี ซี ต้องไปผมนี่ต้องโทรไปปรึกษาลูกชายให้ลูกชายอ่านให้ฟังว่าเขาอ่านว่าอะไร สำเนียงบอกว่าอะไร คุยกับลูกชายอยู่ตั้งนานลูกชายสอนให้ออกสำเนียงอยู่ตั้งนานกว่าจะพูดถูกไม่งั้นลูกชายไม่ยอม พรุ่งนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการชายแดนร่วม หรือว่า จี บี ซี General Boarding Community ลูกชายคงไม่โกรธละอ่านถูกแล้ว <laughs> คือเป็นคณะกรรมการชายแดนร่วมที่ประชุมกันอยู่อย่างต่อเนื่อง จากกรณีความขัดแย้งระหว่างชายแดนในพื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จี บี ดี ระหว่างไทยกับกัมพูชา คณะกรรมการชุดนี้ไม่ใช่มีแค่ไทยกับกัมพูชาเป็นคณะกรรมการชายแดนร่วมไม่ว่าจะเป็นไทยมาเลเซียไทยพม่าก็มี จี บี ที ทั้งนั้น จี บี ซี ทั้งนั้น แต่ผมกำลังจะบอกว่าไอ้ จี บี ซี นี้มันเป็นคณะกรรมการร่วมตั้งแต่เริ่มต้น ในความขัดแย้งแก้ไขปัญหาความขัดแย้งการกระทบกระทั่งกันในพื้นที่ชายแดน แต่สารตั้งต้นอย่างที่ผมเรียนพี่น้องไปสารตั้งต้นแห่งความขัดแย้งที่เกิดขึ้น มันมาจากนโยบายรัฐทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัฐบาลชุดนี้ที่เน้นเรื่องผลประโยชน์มากกว่าความมั่นคงทางอธิปไตยทางเขตแดน พอรัฐบาลไทยนำโดยแพทองธารและคุณเศรษฐาทวีสินในอดีตนี่เน้นเรื่องผลประโยชน์มากกว่ากัมพูชาเขาจึงเน้นเรื่องเขตแดนมากกว่าเขาจึงข้ามแดนมายั่วยุอยู่เรื่อยๆ เพื่อขอเจรจาเรื่องเขตแดน ดังนั้นคณะกรรมการชุดนี้ก็ยังมีความจำเป็นที่เราต้องไปประกาศจุดยืนให้กับผู้นำเหล่าทัพให้เห็นว่าอย่าไปตามรัฐบาลให้มาก อย่าไปตามรัฐบาลที่เน้นเรื่องผลประโยชน์ก่อนเขตแดนให้มาก ถ้าพี่น้องจำได้เจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซุนมาเน็ตเดินทางมาที่ทำเนียบรัฐบาลลงนามร่วมกับเศรษฐาทวีสินในการที่จะพิจารณาเรื่องการใช้ผลประโยชน์ พลังงานก่อนที่จะพิจารณาเรื่องเขตแดนเศรษฐาทวีสินถึงขนาดให้สัมภาษณ์บอกว่าต้องแบ่งออกเป็นสองส่วน หนึ่งคือเรื่อง ชายแดนเราก็พักไว้ก่อนสองเรื่องผลประโยชน์เราต้องเร่งนำมาใช้ก่อน ดังนั้นเนี่ยทิศทางของรัฐบาลตั้งแต่เศรษฐามาจนถึงแพทองธารตอนนี้คือเน้นเรื่องใช้พลังงานเรื่องผลประโยชน์ก่อนความมั่นคงเรื่องเขตแดน พอเน้นเรื่องนี้กัมพูชาเขาจึงลุกคืบด้วยการ จะเอาเกาะกูดคืนจึงสร้างสถานการณ์เดินทางไปปราสาทตาเมืองธมพอไปปราสาทตาเมืองธมทีไรก็จะก่อเกิดให้เกิดการเจรจาทุกครั้งไป ครั้งที่แล้วจะเจรจาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมา หลังจากที่ไปร้องเพลงชาติกันกัมพูชาไปร้องเพลงชาติที่ปราสาทตาเมืองธมหลังจากที่มีการเผาศาลาตีมุก เป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อเจรจาหรือเปล่าเราไม่ทราบแต่ครั้งนี้จะเป็นการเจรจาคณะใหญ่เพราะปกติจะไม่มีผู้นำเหล่าทัพเข้าร่วมเจรจา ปกติก็จะเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมแล้วนำโดยรัฐมนตรีกลาโหมและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แต่รอบนี้ จี บี ซี รอบนี้ เป็นการประชุมคณะใหญ่ทั้งสองประเทศ นำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นฝ่ายการเมืองและผู้นำเหล่าทัพของทั้งสองประเทศที่เป็นข้าราชการประจำที่ดูความมั่นคงของประเทศ ดังนั้น เราจึงไปบอก ผู้นำเหล่าทัพในวันพรุ่งนี้ว่า ทิศทางของรัฐบาลประเทศไทยเนี่ยเป็นทิศทางที่จะเสียเปรียบให้กับกัมพูชาเพราะว่ารัฐบาลไทยมุ่งเน้นเฉพาะ เรื่องผลประโยชน์แต่กัมพูชามุ่งเน้นในการเอาดินแดนไทยเอาดินแดนประเทศไทยเป็นของกัมพูชา นี่คือภารกิจที่เราต้องเดินต่อที่เราต้องใส่รองเท้าผ้าใบเดินกันไปต่อภารกิจของพวกเราไม่ใช่แค่ชั้นสิบสี่แต่ชั้นสิบสี่เป็นภารกิจแรกเป็นกระดุมเม็ดแรกที่นำมาสู่ความวุ่นวายจนถึงทุกวันนี้ แล้วความวุ่นวายนี้กลับสู่กระบวนการศาลอีกแล้วพี่น้องครับ เส้นทางที่ทักษิณชินวัตร จะเดินทางออกนอกประเทศไปเจรจากับอเมริกาที่สทลเนี่ยไม่รู้ตัวเองมีหน้าที่อะไรอาสาไปเจรจาครั้งนี้รู้สึกว่าปิดประตูเรียบร้อยแล้ว ทั้งคดีหนึ่งหนึ่งสองที่ต้องขึ้นศาลทั้งคดีที่ไม่ติดคุกเลยสู่กระบวนการไต่สวนพิเศษนี่ปิดประตูเครื่องบินของทักษิณจะบินหนีไปได้ช่องเดียวคือช่องทางธรรมชาติ ซึ่งผมปรารถนาว่าอย่าหนีเลย อย่าหนีเลยคุณทักษิณ อยู่เมืองไทยติดคุกเคารพกระบวนการยุติธรรมไทยเสียที ไอ้ที่มันวุ่นวายที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าปีเพราะคุณทุจริตแล้วไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมไทยไง ผมก็ยังสื่อสารไปยัง นักกฎหมายทั้งหลายทนายความนักกฎหมายครูบาอาจารย์ด้านกฎหมายแม้แต่ผู้พิทักษ์รักษากระบวนการยุติธรรม ตุลาการทุกท่าน เราอย่าปล่อยให้บุคคลเช่นนี้มาทำลายเสาหลักของประเทศไทยด้วยการทำลายกระบวนการยุติธรรมไทยอีกเลย มีหน้าที่ต้องคืนความยุติธรรมคืนความเป็นธรรมให้กระบวนการยุติธรรมไทยแล้ว แล้ววันนี้หน้าที่นี้อยู่ในมือของท่าน อยู่ในมือของศาลฎีกาที่ต้องคืนความยุติธรรมให้กับตัวเอง คืนคำพิพากษาให้กับตัวเอง ท่านมีหน้าที่สร้างความ ศักดิ์สิทธิ์ให้คำพิพากษาของตัวเอง ท่านอย่าลืมว่าศาลฎีกาเป็นคนพิพากษาให้ทักษิณติดคุก แล้ววันนี้ท่านก็ต้องกลับมาพิจารณาว่าทักษิณได้ติดคุกตามคำพิพากษาของตัวเองหรือไม่ มันเหมือนเป็นเรื่องตลกร้ายพี่น้องครับ ศาลต้องพิจารณาคำพิพากษาของตัวเองสองรอบ เราจะปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมไทยเดินวนอยู่แบบนี้เหรอ อย่างน้อยพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่นี่ไม่ยอมให้กระบวนการยุติธรรมไทยเดินย่ำเท้ามีแต่จมลงจมลงแบบนี้อีกแล้วเราไม่ยอม อยู่ที่ท่านน่ะท่านศาลฎีกา อยู่ที่ท่านน่ะองค์คณะห้าท่านน่ะ ท่านจะคืนความยุติธรรมให้คำพิพากษาตัวเองหรือไม่ถามแบบใจจริงนะ ท่านจะคืนคำพิพากษาให้กับความยุติธรรมที่ท่านได้ตัดสินเองหรือไม่ นี่พี่น้องประชาชนเขาถามอ่ะ ท่านมีโอกาสในการคืนความยุติธรรมให้คำพิพากษาของตัวเองด้วยการไต่สวนที่ไม่ได้มองแค่ขั้นตอน ด้วยการไต่สวนไม่ได้มองแค่ขั้นตอนตามกฎหมายแต่ให้มองความเป็นจริงที่ปรากฏทางสังคมด้วย เขาเห็นกันร้อยเปอร์เซ็นต์ในประเทศไทยหรือวันนี้มีใครเถียงว่าทักษิณป่วยวิกฤตจริง ดังนั้นข้อเท็จจริงที่ปรากฏขึ้นทางสังคมมันจะเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ท่านเข้าไปพิจารณาและผมเชื่อว่าด้วยเหตุนี้ท่านจึงหยิบเอามาไต่สวนเอง เพราะว่าท่านยกคำร้องคุณชาญชัยไปท่านหยิบเอามาไต่สวนเองนั่นแสดงว่าศาลมองความเป็นจริงทางสังคมว่าวันนี้สังคมเรียกร้องอะไรใช่ไม่ใช่ แล้วก็หวังว่าการไต่สวนปปชที่ไต่สวนกันมานานเราก็ไปปปชกันแทบทุกเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ข้อเท็จจริงปปชต้องนำเข้าสู่บัลลังก์ให้ได้ ข้อเท็จจริงทางการแพทย์ แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจต้องคืนความยุติธรรมให้กลับประเทศไทยให้ได้ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ ท่านต้องคืนความยุติธรรมให้กับการบังคับโทษให้ได้ สิ่งเดียวที่คืนความยุติธรรมให้กับการบังคับบังคับโทษได้คือคืนคำพิพากษาให้ผู้พิพากษา อย่าไปทำลายคำพิพากษาแล้วศาลท่านก็ต้องรักษาคำพิพากษาของตัวเองวันนี้เป็นวันที่เริ่มต้นนับหนึ่งในการที่จะนำทักษิณกลับสู่เรือนจำอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับขอบพระคุณครับ